ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact และอยู่กับผม อาร์มซุมแบลครับ ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Keqing ตัวละคร 5 ดาวที่มี DPS ทางด้านสายฟ้าและกายภาพที่สูงมาก จัดได้ว่าเป็น tier S ระดับ top ของ 5 ดาวเลยก็ว่าได้ ก่อนอื่นเรามาดูของสวมใส่กันดูดีกว่าครับ ว่าผมใส่อะไรบ้าง อาวุธผมจะใส่เป็นอาวุธ 4 ดาวของ BP นะครับ อัพขั้นไปถึง 5 ดาวแล้ว เลเวล 80 พลังโจมตีก็จะอยู่ที่ 449 อัตราคีอยู่ที่ 25.1% ออปชันของดาบตัวนี้นะครับ การโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% นอกจากนี้ถ้าติด critical ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาหรือการโจมตีแบบชาร์จนะครับ จะทำการฟื้นฟูเลือดให้กับเรา 60% ของ damage ถือว่าดีมากเลย ส่วน Artifact นะครับ ผมจะใส่เป็นเซต Gladiator 2 ชิ้น แล้วก็ Thundering Fury 2 ชิ้น ไล่ไปทีละอันเลยนะครับ ดอกไม้ผมจะใส่เป็น option ประมาณนี้เน้นคีกับคี damage แต่ว่าอันนี้ไม่ติดคี damage นะ แต่ที่ผมใส่อันนี้ก็เพราะว่าดีมากเลยมันลงพลังโจมตีให้ผม 3 รอบเนี่ย ขนนกครับผมก็อย่างที่บอกครับเน้นคีกับคี damage แล้วก็พลังโจมตี นาฬิกาทรายก็ใส่เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีพลังโจมตีพ่วงกับคี damage พ่วงมาด้วย ส่วนจอกผมจะใส่เป็นความเสียหายทางด้านไฟฟ้านะครับ 46.6% ส่วน option ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าผมยังหาไม่ได้นะ หมวกผมจะเน้นไปความแรง critical นะครับ 46.4% ส่วน option ก็ยังไม่ค่อยดีเหมือนเดิมครับ ครับ เรามาดูกลุ่มดาว กลุ่มดาวผมยังไม่ได้ปลดสักกลุ่มดาวเลยนะ พรสวรรค์ การโจมตีของ Keqing นั้น การโจมตีธรรมดาจะโจมตีทั้งหมด 5 ครั้ง แต่สำหรับตัวผมผมจะเน้นไปทางชาร์จโจมตีซะส่วนใหญ่นะครับ พลังโจมตีของการชาร์จโจมตีจะโดนด้วยกัน 2 hit ก็คือ hit แรกจะมี damage อยู่ที่ 121% แล้วก็ฮิตที่ 2 จะอยู่ที่ 136% ใช้พลังงาน 25 หน่วยนะครับ ส่วน skill ธาตุหรือ skill ตัว E skill นี้จะแบ่งการโจมตีออกเป็น2 pattern ก็คือเป็นการ mark โจมตีใส่ จุดที่เรากำหนด แล้วก็กดอีกครั้งเพื่อเป็นการ warp ฟัน หรือจะกดค้างเพื่อเป็นการระเบิดจุด mark ก็ได้ ซึ่ง สองกรณีนี้จะมีข้อแตกต่างกันอยู่ที่ว่า ถ้าเรา warp ไปฟัน เราจะได้สถานะเคลือบธาตุก็คือการโจมตีทุกรูปแบบของเราจะเป็นการโจมตีติดสายฟ้า ทั้งหมด ส่วนการระเบิดธาตุ จะทำให้ดาบของเรานั้นไม่ติดสายฟ้าไม่ติดเคลือบธาตุนั่นเอง damage ก็จะอยู่ที่ 70.6% ส่วน warp ฟันจะอยู่ที่ 235% และสร้างความเสียหายต่อเนื่อง 118% 2 ครั้งนะครับ cooldown อยู่ที่ 7.5 วินะครับ skill ultimate หรือท่าไม้ตาย พลังโจมตีเริ่มต้นอยู่ที่ 110% และทำการ warp ฟันรัวๆ 8 ครั้ง damage แต่ละครั้งจะอยู่ที่ 30% นะครับ และทำการโจมตีครั้งสุดท้ายอย่างหนักหน่วง damage จะอยู่ที่ 236% cooldown 12 วิ ใช้พลังงานธาตุ 40 ถือว่าน้อยมากเลยนะครับ 40 ครับ ส่วน Passive Skill ก็อย่างที่บอกไปครับ คือ skill ธาตุของเรา warp ฟันจะติดเคลือบธาตุ ส่วนระเบิด mark จะไม่ติดเคลือบธาตุ ครับ ส่วน skill ติดตัว อันนี้ผมชอบมากเลย หลังจากที่ใช้ skill ultimate หรือ Starward Sword เราจะได้รับ buff ติด critical 15% ติดตัวมาเลยนะครับ เป็นระยะเวลา 8 วิ อันนี้ดีมากเลย ครับส่วนทีมที่ผมจัดนะครับทีมที่ผมจัดจะมีธาตุไฟ
休むことも大事だけど、気を抜きすぎてはダメよ。
2 ตัว และจะมีตัวที่ถือสมุดอีก 1 ตัว ก็คือธาตุไฟ 2 ตัวผมทั้งทีม จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 25% ของทั้งทีมนะครับ ส่วนตัวที่ถือสมุด ผมจะถือเป็นสมุด 3 ดาว เหตุผลที่ถือสมุดนี้เพราะว่าตัวละครที่เราสลับหลังจากที่เราถือสมุดนี้นะครับ จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นมา 48% เป็นระยะเวลา 10 วิ ครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ และเป็นสมุดที่หาได้ง่ายด้วย ยกตัวอย่างเช่น Keqing ผมมี damage อยู่ 2,093 ผมสลับมาเป็น ตัวที่ถือสมุด ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ยืนเฉยๆ แล้วก็สลับได้เลย สังเกตว่าจะมีลูกศรชี้ขึ้นรัวๆนะครับ นั่นก็คือเราได้รับ buff แล้ว พลังโจมตีจะอยู่ที่ 2,445 ถือว่าเยอะมากเลยนะครับอ้อผมลืมให้ดู status อัตรา cri ผมจะอยู่ที่ 44.5% นะครับ cri damage จะอยู่ที่ 153.2% ส่วน damage สายฟ้าผมจะอยู่ที่ 61.6% ครับ หลังจากที่รับชมของสวมใส่กันไปทั้งหมดแล้ว เรามาทดลอง damage กันดูดีกว่าว่า มันจะแรงสักแค่ไหน
休むことも大事だけど。
ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ กินอาหารยัด damage ไปด้วยนะ ก็คือ ผมจะกินตัวนี้เป็นโอ่งนะครับ จะได้รับพลังโจมตี 372% ทั้งทีม แล้วก็อัตรา cri เพิ่มขึ้น 12% ครับ กินไปเลย แล้วก็ อย่างที่บอกครับ ผมเล่น Keqing เน้น damage สายฟ้านะ ก็จะกินเคลือบธาตุสายฟ้าเข้าไปอีก ครับ
気を抜きすぎ。
พลังโจมตียืนพื้นของผมจะอยู่ที่ 2,465 อัตรา cri จะอยู่ที่ 56.5% แล้วก็พลังโจมตีสายฟ้าจะอยู่ที่ 86.6% นะครับ
はダメよ。
ส่วนบอสที่ผมจะมา test damage เป็นบอสต้นไม้น้ำแข็งนะ โอเคครับ พุ่งลงไปเลย ครับ โจมตีให้หัวตกลงมาก่อนนะครับ เพื่อรีด damage ได้สูงสุดนะ หลบครับ โอเค สวย โดนไปหนึ่งที อย่างที่บอกครับ บาบาร่ายืนพื้น ulti เพื่อเอาอัตรา
健康よ、世の乱れを切り尽くせ。
cri damage ผมจะอยู่ที่ 2,817 นะครับ โอเค เคลือบธาตุครับ แล้วก็โจมตีอยู่ที่ 14,000 นะครับ ถือว่ารุนแรงในระดับหนึ่งเลยทีเดียว artifact ของผมยังไม่ถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่า option รองต่างๆ แต่ละชิ้นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าบางคน ยังไม่ต้องปลดกลุ่มดาว แต่ตีระดับ 20,000 เลยก็มีเหมือนกันนะครับ ส่วนสำหรับตัวผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไร หรืออยากให้ผมเล่นสายไหน อยากให้ลองอะไรหรือ อยากให้แก้ไขอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้วยใต้คลิปได้นะครับ
休むことも大事だけど、気を抜きすぎてはダメよ。
ก่อนอื่นเลยผมอยากจะฝากเพื่อนๆให้ กดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ